ฮ่องกงค่ะไปมาสิบวันค่ะ
เห็นว่าช็อปกระจาย
โอ้ยไม่ถึงขนาดนั้น
คนคนมาว่าภาพถ่ายไปด้วยช็อป
โอ้โหหนูแบบถ่ายทุกวันเลยเวลาพักน้อยกว่าคนอื่นอีกก็จริงๆเนี่ยคือเหมือนกับว่าเราว่างแป๊บหนึ่งเราก็เออขอไปแป๊บหนึ่งอย่างเงี้ยค่ะอือหือแต่ว่าปกติฉันเป็นคนเดินเร็วไง
พี่ชาค่ะ
แล้วชอบอะไรก็ซื้อเลย
แล้วกดดันไหมคะที่ต้องมาแบบรับ
ค่ะ
เจ็บแทนพี่
บทแทน
อืม
แพน
เออ
จริงๆยอมรับเลยค่ะว่ากดดันมากค่ะเพราะว่าด้วยเรื่องของการทำงานที่แบบเออทางกองถ่ายอาจจะมีการทำงานผ่านไปแล้วเนาะแล้วเหมือนกับว่าเราแบบเข้าไปใหม่เลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะที่แบบว่าเพิ่งเข้าไปทีหลังเราก็เรียกว่ากดดันเรื่องการทำงานมากกว่าค่ะที่แบบต้องไปปรับตัวทั้งในเรื่อง
อืม อืม
character ตัวละครแล้วก็ปรับการทำงานร่วมกับกองถ่ายกับพี่ๆนักแสดงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
การเตรียมตัวน้อย
มีการเปรียบเทียบไหมคะระหว่างตัวฉัตรกับพี่แพน
เออจริงๆไม่ไม่มีใครแบบว่าพูดพูดถึงเรื่องนี้นะคะคือฉันว่าทั้งพี่ๆนักแสดงร่วมที่แสดงด้วยกันนะคะแล้วก็ทั้งแบบทางผู้กำกับทางผู้ใหญ่เองค่ะคือ
ให้กำลังใจ
คงแบบไม่อยากให้มองทางแบบอย่างนั้นเนาะก็อยากให้แบบแต่ละคนตั้งใจทำงานของตัวเองให้ออกมาดีที่สุดดีกว่าค่ะ
อืม ตอนนี้ถ่ายทำไปไปกี่เปอร์เซ็นต์แล้วครับ
ทำให้เรามีการ ทำให้เราแบบเหมือนปรับตัวแบบเขาเรียกอะไรอ่ะน้อยมีเวลาปรับตัวน้อยอะไรเงี้ย
กระทันหันกระทันหันอะไรอย่างเงี้ย
ใช่จริงกระทันหันมากค่ะก็เออประมาณสองสัปดาห์มาค่ะก่อนไปฮ่องกงค่ะช่วงนั้นฉัตรก็เลยต้องแบบเคลียร์งานของตัวเองทั้งที่มหาลัยด้วยแล้วก็เรียกว่าแบบซื้อนิยายอะไรมาอ่านแล้วก็แบบต้องทำกันบ้านค่อนข้างเยอะอะค่ะ
แต่กับตัวพี่แพนยังไม่มีโอกาสได้พูดคุยกันถึงเรื่องนี้
อืม
ไม่ไม่ได้คุยกันเรื่องนี้เลยค่ะ
เลย
พี่ธงว่ายังไงบ้างคำแนะนำยังไงบ้างคะ
อืม พี่พี่ธงก็เอ่อ ให้ให้คำแนะนำเรื่องการแสดงนะคะแล้วก็จริงๆทั้งพี่ธงและทั้งกองถ่ายอะค่ะคืออยากให้เราแบบรู้สึกผ่อนคลายรู้สึกสบายใจคือเวลาแสดงเราจะได้แบบไม่ต้องเกรงอะไรอย่างเงี้ยมากกว่า
ตอนนี้ถ่ายทำไปกี่เปอร์เซ็นต์แล้วอะครับ
อ๋อจริงๆน่าจะบอกไม่ได้มั้งคะเพราะว่าอย่างตัวฉัตรเพิ่งเริ่มถ่ายทำเองค่ะ
อืมอืมมัน
แสดง
ก็ยัง
อยู่ใน
ว่าซีนของแพนเค้กนี่คือถ่ายใหม่หมดหรือว่ายังไงถ่ายใหม่หมด
น้อยอยู่ ค่ะ
เริ่มต้นใหม่เลย
เลยไหม
เริ่มใหม่หมด
อันนั้นฉัตรฉัตรไม่ทราบนะคะว่าทางกองได้แบบถ่ายไปเยอะเท่าไหร่แล้วล่ะค่ะแต่ว่าอย่างของตัวฉัตรเองก็คือเริ่มมีวันถ่ายก่อนไปฮ่องกงคิวหนึ่งแล้วก็ไปถ่ายที่ฮ่องกงสิบวันค่ะ
เริ่มใหม่
กลัวว่าจะโดนเปรียบเทียบไหมคะเพราะว่าตอนแรกพี่แพนแสดงพอเรามาแสดงแล้วคนจะมองว่าเอ๊ะถ้าพี่แพนแสดงน่าจะ
อืม
อือหือ
ดีอะไรอย่างนู้นอย่างนี้หรือเปล่า
อ๋อจริงๆเรื่องนั้นอาจจะแบบห้ามกันไม่ได้เนาะว่าคนจะเอามาเปรียบเทียบหรือเปล่าแต่ว่าก็อยากให้มองเป็นแบบว่าเออลองมองบทบาลีในแบบของฉัตรดูดีไหมอะไรเงี้ย
ณตอนนี้เรายังมีนอยอยู่บ้างไหมคะที่ถูกกระแสเปรียบเทียบอะไรอย่างเงี้ย
ก็ไม่ไม่ได้นอยค่ะไม่ได้แบบว่าอย่าเอามากดดันเพราะว่าเรื่องของการทำงานคือ ตอนแรกคือยอมรับเลยว่าเครียดมากค่ะแล้วแบบเอ้ยเราจะเล่นได้ไหมจะเล่นดีไหมอะค่ะแต่ว่าเอ่อทุกคนคือไม่อยากให้เราคิดอย่างนั้นเพราะว่ามันจะแบบมีผลในเรื่องของการทำงานค่ะคือเราก็เอาแบบความกดดันทิ้งไปแล้วก็ตั้งใจทำงานทำงานให้สบายใจดีกว่า
อืม
อ่า อย่างนี้ต้องเร่งถ่ายแล้วเพื่อที่จะ
ครับจะขอ
on air ทันอะไรอย่างนี้ไหม
อุ้ยมีคิวออนแล้วเหรอ
ยังไม่ยังไม่มีแสดงว่ายัง
เออ แบบว่าทาง
ยังไม่มี
ไม่มี
ทางผู้ใหญ่มีแจ้งไหมคะว่าเราต้องเร่งถ่ายมีไหม
ค่ะยังไม่มีค่ะ ยังไม่ถึงขนาดนั้นค่ะก็ตอนนี้ก็เป็นคิวแบบจันทร์อังคารพุธค่ะ
จริงๆถามอย่างนี้แสดงว่าคิวที่มันจะต้อง on หรือว่าพี่ธงมีบอกไหมคะว่าเอ๊ะตอนนี้มันต้องมีคิวถ่ายกี่เดือนอะไรเงี้ยเพราะว่าเหมือนกับครั้งที่แล้วเขาก็ late พอสมควรนิดนึง
เออจริงๆไม่ไม่ทราบนะคะว่าจะเร่งออนหรือว่าจะอะไรหรือเปล่าก็แต่ว่าเหมือนกับว่าทุกคิวที่เป็นคิวของละครอะไรอย่างเงี้ยค่ะคือเราก็แบบต้องแบบเทคิวให้ละครตลอด
อ่ะเรื่องหัวใจบ้างค่ะพี่การว่ายังไงคะเมื่อไหร่จะรับ
อืมก็เป็นเรื่องของอนาคตดีกว่าค่อยๆใช้เวลาต่อไป
ตอนนี้ก็ยังพูดคุยก็ยังคุยกันไปไหนมาไหนอะไรกัน
เอาจริงๆค่ะไม่ได้ไปไหนมาไหนด้วยกันเลยค่ะจริงๆไม่ถ้าไม่ได้ไปไหนด้วยกันนานแล้วค่ะเพราะว่าต่างคนต่างทำงานแล้วก็อย่างที่รู้คือแบบต่างคนต่างทำงานต่างคนต่างเรียนต่างมีหน้าที่ของตัวเองค่ะ
แต่ก็ยังมีคุยกันอยู่
ติดตรงไหนคะถึงแบบไม่ใช้
ติดตรงไหนเหรอคะเอ่อเรียกว่าหน้าที่ส่วนตัวของแต่ละคนดีกว่าค่ะที่แบบว่า ต่างคนก็มีหน้าที่ของตัวเองอะไรอย่างเงี้ยค่ะที่แบบ ถ้าเรายังจัดการตรงนี้ไม่ได้เนี่ยเราก็ยังแบบเอออย่าเพิ่งถึงขนาดนั้นเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เห็นพี่การเขาบอกว่าสนิท
ค่ะก็สนิทค่ะอือฮึ
เราก็สนิทที่สุดเหมือนกันหรือเปล่า
ก็สนิทสนิทที่สุดแล้วกัน
ต้องรอดูอะไรก่อนไหมคะใช้เวลาหรือว่ารอ
ค่ะ ก็เอ่อใช้เวลาดีกว่าค่ะเพราะว่าเรื่องแบบนี้เนาะคือเอ่อฉันว่าเรื่องแบบนี้แบบค่อยๆศึกษาไปดีกว่าบางทีแบบ กี่ปีอะสิบปีก็ยังไม่ช้ามั้ง <laughs> นานไหมวะ
เรียกได้ว่าเป็น เรียกว่าเป็นช่วงศึกษาดูใจกันได้ไหมครับ
ศึกษาดูใจเหรอคะก็ ค่อยๆคุยกันไปเรื่อยๆอะค่ะประมาณนั้นอืม
เรียกว่าตอนนี้คุยกันแล้วก็ถูกคอกันมากขึ้นหรือเปล่า
ก็เอ่อค่อยๆให้คำปรึกษาให้กำลังใจกันมาตลอดค่ะก็ เอ่อใช้คำว่าสนิทมากขึ้น
ใช่ค่ะขอถามนิดนึงว่าเราไม่ได้อยู่สังกัดพี่เอแล้วมารับงานเดี่ยวใช่ไหมคะ
ค่ะ ยังอยู่ค่ะยังอยู่แต่ว่าเอ่อที่รับงานเองเนี่ยก็ก็จริงด้วยค่ะส่วนหนึ่งคือหมายถึงว่าเราก็ยังอยู่คือพี่เอก็รับงานให้เราด้วยแล้วก็เรามีสิทธิ์ที่จะรับงานเองได้ด้วยค่ะคืออันนี้คือไม่ได้แบบว่ามีปัญหาหรือว่าอะไรกันแต่ว่าเหมือนกับเรียกว่าเป็นการเปิดโอกาสให้เรารับงานได้กว้างขึ้นมากกว่าค่ะที่เอ่อทางพี่เอเองเนี่ยก็คือคุยคุยกับเราแล้วก็บอกว่าเออให้เรารับงานเองได้นะมีสิทธิ์รับงานเองอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
คือแสดงว่าตอนนี้ไม่ได้มีสัญญากับทางพี่เอแล้ว
จริงๆมันเป็นสัญญาใจอะไรเงี้ยมากกว่าอยู่แล้วค่ะ
สัญญาใจ ตั้งนานแล้วหรือว่ายังไง
ใช่ค่ะแต่ว่าเออเราก็ยังแบบเคารพพี่เอแล้วก็เรียกว่ายังรับงานกับทางพี่เออยู่ค่ะก็ยังพี่เอก็ยังดูแลงานให้ฉัตรอยู่ก็คือแบบอย่างบางงานเป็นงานของพี่เอฉัตรก็ยังไปอยู่ค่ะแล้วก็อย่างพี่ๆถ้าเออมีงานที่ติดต่อทางฉัตรมาเองฉัตรก็รับสามารถรับงานเองได้ค่ะคือเหมือนกับเปิดโอกาสให้เราได้รับงานของเราเองด้วยอะไรเงี้ยค่ะ
อ่ะเหมือนเหมือนรายได้เข้ามานี่ต้องเป็นไปผ่านพี่เอก่อนหรือเปล่าครับ
คือว่า
ก็เอ่ออย่างถ้างานพี่เอเราก็ให้ค่ะแล้วก็อย่างงานของฉัตรเองถ้าสมมติว่าเอ่อเรียกว่าไม่ได้มากมายอะไรเขาก็ไม่ได้หักเราค่ะ
อืม
แสดงว่าตอนนี้คือไม่มีสัญญาที่เป็นลายลักษณ์อักษรกับพี่เอ
อือฮึ ค่ะก็สัญญาก็เป็นทางช่องเจ็ดค่ะ
เป็นกับทางช่องเจ็ดอย่างเดียว
รับเอง
อือฮึ
ส่วนใหญ่รับเองกี่เปอร์เซ็นต์คะงานที่
รับ เรียกว่าแล้วแต่ช่วงมากกว่าค่ะคือบางช่วงก็อย่างช่วงก่อนหน้านี้นี่คือเป็นงานของฉัตรเองเลยอะไรเงี้ยแต่ว่าอาจจะเป็นงานที่แบบไม่ได้ออก